ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
ไอ้นี้ไม่ยากในการปราบพวกมาเฟียวัดนะครับเอารถขนขยะเนี่ยนะ
พรุ่งนี้ 10 คัน
ไปแล้วคืนนี้ได้หมดครับไปปราบปรามจราจรรถห้องขังไว้รออยู่หน้าวัดสัก10 คัน20 คันรถดับเพลิงฉีดน้ำมีพร้อม นะ ไอ้นี้ไม่ยากในการปราบพวกมาเฟียวัด นะครับเอารถขนขยะเนี่ยนะไปสัก10 คันนะครับนะรถฉีดน้ำดับเพลิงสัก3 คันนะคุณใช้ขี้เราใช้ดับเพลิงฉีดนะ แล้วก็เข้าไปตะครุบเอาหน่วยปราบจราจรไปใช้กระบองเดี๋ยวคุณก็เสร็จหมดอ่ะ100 คนก็ขึ้นรถตู้หมดอ่ะนะรถต้องขังไปหมดนะ เอาอีกจับอีกเอาอีกจับอีกจับจน ศาลไม่ให้ประกันตัวไปดูเถอะนะสิ่งต่างเหล่านี้คือมันทำไม่ยากแต่เจ้าที่โดยเฉพาะผู้การจังหวัดพิจิตรอ่อนแอ นะครับอ่อนแอมากนะไม่บังคับใช้กฎหมาย ผมเสนอนะครับผบ.ตร.คนใหม่ว่าให้ย้ายผู้การพิจิตรออกจากพื้นที่ไปเลยเพราะว่าไม่ทำงาน เมื่อไม่ทำงานไม่สามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้ก็ไม่ควรอยู่จังหวัดพิจิตรควรจะไปอยู่ในกูนะก็คือว่าไปอยู่ในที่ชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ไม่จำเป็นต้องให้อยู่ใน พบปะกับพี่น้องประชาชนควรจะไปอยู่เป็นธุรการของภาคหรือของจังหวัดนะครับนะไม่ควรเป็นผู้การจังหวัด เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ นะทุกอย่างนะครับเราได้มีแผน1แผน2แผน3ไว้หมดแล้วนะครับ ไม่เกิน บอกแล้วว่าไม่เกิน 4-5 วันรู้เรื่องนะสำหรับวัดบางคลานนะครับนะก็เรียนให้ทราบนะทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ยเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังผมมีหน้าที่นะครับเป็นผู้รับมอบอำนาจก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับนะ พรุ่งนี้ก็คงมี big surprise ครับนะสำหรับพี่อนันตชัยก็รอติดตามชมนะสำหรับผมนะครับ นะก็ จะหยุดพักนะสัก 3-4 วัน สัปดาห์หน้าก็มารอดู big surprise ของผมดีกว่านะรับรองว่า จะ ทีวีฟาร์มนะ ให้พี่น้องประชาชนเห็นเรื่องของการอำนวยความยุติธรรม นะครับทั้งกับตัวเองทั้งกับพี่น้องประชาชนแล้วก็จะมีการเปิดโปงวงการสีกากีแล้วก็จะมีการ big surprise ครั้งใหญ่ นะ โดยนำรัฐมนตรีนะครับ นะ ไป operation นะครับเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีปฏิบัติการพิเศษในการ operation นะเร็วๆนี้กับรัฐมนตรี ผมสามารถพารัฐมนตรีนะครับของรัฐบาลนายกเศรษฐานะไป operation นะครับเป็นเรื่องสำคัญเรื่องลับ แล้วก็ไม่มีใครรู้มาก่อนเรื่องนี้จะเป็นข่าวดังหน้าหนึ่ง นะครับทั่วประเทศ คงไม่เกินอีก15 วัน นะครับก็ต้องเรียนให้ทราบนะไม่เกินอีก15 วันอย่างช้าสุดไม่เกิน20 วันนะ ผมจะเชิญรัฐมนตรีนะไปพร้อมกับนะครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษนะ ไปทำภารกิจลับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนในประเทศจะตกตะลึงนะว่าทำไมผมรู้แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะรู้กันไม่นานเกินรอแล้วก็ผมมั่นใจว่าจะได้รับความร่วมมือจากรัฐมนตรีนะในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับนะเป็นเรื่องลับสุดยอดนะครับที่ นะครับรับรองว่าจะมีคนตะลึงทั้งประเทศนะว่าอัจฉริยะทำได้อย่างไรนะครับเรื่องนี้เราเก็บความลับมานะหลายสัปดาห์แล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้อง ใกล้ operation แล้วนะครับอีกไม่นานเกินรอนะ รับรองได้ว่า รัฐมนตรีนะครับจะได้ผลงานเป็นชิ้นโบแดง ให้ไปเรียนท่านนายกได้เลยว่านี่คือผลงานของ รัฐมนตรีที่นะครับโดยการแจ้งเบาะแสของอัจฉริยะให้รัฐมนตรีนะแล้วก็เป็นผลงานอันล้ำค่าที่ พี่น้องประชาชนจะต้องตกตะลึงว่าทำได้อย่างไรนะครับอันนี้พูดได้ทราบก่อนเลยนะแต่พี่น้องประชาชนไม่รู้หรอกว่าผมจะมีปฏิบัติการลับอย่างไรแล้วก็จะไปทำอะไรนะแต่รับรองได้ว่ามีรัฐมนตรีของรัฐบาลเศรษฐานะ ได้ไปร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้แน่นอน นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะถือว่าผมทำหน้าที่ของผมในนามของตัวแทนพี่น้องประชาชนคนในประเทศในนามของพลเมืองดีนะครับที่รักษากฎหมายแล้วก็เป็น ผู้ก่อตั้งชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่มีหน้าที่ให้ความเป็นธรรมกับนะครับบุคคลที่ด้อยโอกาสแล้วก็เป็นบุคคลที่นะไม่มีความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็มีหน้าที่ของการร่วมมือกับเจ้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพนะครับนะรับรองว่าสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงเริงรมย์แน่นอนนะสวัสดีครับ หน้าเสือของตำรวจนครบาลในการเก็บตังค่าบ่อนการพนันนะครับ ก็คือนายตีนครบาลเป็นอดีตตำรวจนครบาลเป็นคนที่เก็บเงินบ่อนการพนันทุกบ่อนในเขตนครบาล ใครจะเปิดบ่อนได้ต้องผ่านนายตีนะครับเขาเรียกตีนครบาลเป็นอดีตตำรวจนครบาลเป็นหน้าเสือใหญ่ของตำรวจนครบาล ผมก็อยากถามบิ๊กเจ้าทิติแสงสว่างว่าเหตุใดทำไมถึงกล้าปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันและโดน กรมการปกครองจับได้มากกว่า50คนขึ้นไปถึง2บ่อนในระยะเวลาไม่ถึง7วัน นะครับนะ ล่าสุดบ่อนดินแดง นะ ในขณะคืนที่มีการยิงกันที่สยามพารากอนแต่บ่อนดินแดงถูกกรมการปกครองจับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขนาดมีผบ.ตร.คนใหม่เข้ามาแล้วซึ่งมีนโยบายในการไม่ให้เปิดบ่อนการพนันทั่วทุกภูมิภาคแต่นครบาล กับ ไม่เกรงใจผบ.ตร.คนใหม่ โดยเฉพาะนะครับผู้บัญชาการศูนย์สืบนครบาล ที่คุยโน้คุยโม้นักหนาว่า นะครับในพื้นที่ต้องไม่มีบ่อนหรือทิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็โม้ว่าถ้าผมนั่งอยู่ต้องไม่มีบ่อนเหมือนภาคสอง และเหตุใดภายใน1สัปดาห์ถูกจับถึง2บ่อนแล้วครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นอกจากนี้ยังมีการย้ายห้าเสือดินแดงเป็นแบบระบบปาหีโดยมีการตั้งกรรมการสอบพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ประธานกรรมการคือพันตำรวจเอกเดชาพรหมสุวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล1พันตำรวจเอกบุญโชติเลี้ยงบำรุงเป็นรองประธานกรรมการผู้กำกับ การสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล1พันตำรวจตรีสรยุทธ์ตีพันธ์เป็นกรรมการเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ร้อยตำรวจเอกสัทธาธรรมสุวรรณเป็นกรรมการรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ร้อยตำรวจเอกดิลกอินุรักษ์เป็นกรรมการเลขานุการเป็นรองสารวัตรสอบสวนของห้วยขวาง พี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศการย้ายห้าเสือสน.ดินแดง มันแค่ปาหีเพราะว่าดูกรรมการที่ตั้งมานะครับเป็นเพียงมีตำรวจสน.ดินแดงเป็นกรรมการด้วย2คนแถมยังมีรองผู้การนครบาล1ซึ่งระบบบอลนะครับต้องมีการส่งสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการนะครับสถานีตำรวจนะผู้กำกับต้องเก็บเงิน นะชุดสืบสวนต้องเก็บเงินส่งมาหัวยังกองบังคับการตำรวจนครบาลนะแล้วก็ส่งไปที่ส่วนกลางนะครับก็คือนะ กองบัญชาการตำรวจนครบาล พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศการตั้งกรรมการสอบก็เห็นอยู่แล้วว่าเอาพวกตัวเองมาตั้งกันเองแล้วประชาชนคอยดูครับว่า5วัน7วันก็กลับเหมือนเดิมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือวัฒนธรรมในการทำแบบนี้กันมาอย่างยาวนานมากกว่า3ปีที่ผ่านมาทุกผบ.ตร.ทุกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะทำปาหีป่าหน้าแบบนี้ทั้งนั้นในการโยกย้ายนะครับผู้กำกับโรงพักที่ถูกจับบ่อนการพนันโดยเฉพาะ5เสือโรงพักแล้วแต่ว่าบางวันเหลือ4เสือบางวันเหลือ3ตัวนะครับจากเสือ11ตัวกลายมาเหลือเสือ5ตัวบ้าง4ตัวบ้าง3ตัวบ้างขึ้นอยู่กับว่าเด็กของใคร ถ้าบางทีนะครับผู้กำกับเป็นเด็กของตัวเองซึ่งเป็นเด็กโบสถ์ของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเหลือแค่4เสือถ้ามีนะครับเด็กอีกคนนึงโบสถ์อีกก็เหลือ3เสือนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดก็คือว่า ช่างกล้าหาญเหลือเกินสำหรับกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการปล่อยให้มีการเปิดบ่อนนะครับ <coughs> ถึง2บ่อนถูกกรมการปกครองจับถือว่าเป็นการฉีกหน้านะครับของกรมการปกครองในการฉีกหน้านะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบิ๊กเจ้าอย่างแสนสาหัส เรียกว่าเหยียดหยามเลยก็ได้นะครับปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันท้าทายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ถึง2บ่อนในเวลาเดียวกันนะครับ บ่อนห่างสน.แค่500 เมตรแต่สน.บอกผมไม่รู้ผมไม่รู้นะแต่ตำรวจเวลารับตังค์กูรู้นะแต่ประชาชนรู้หมดแต่ผู้กำกับโรงพักสน.ดินแดงไม่รู้ว่ามีบ่อนอยู่5 โลห่างกัน500 เมตรนะครับใครเป็นเจ้าของบ่อนผมยังรู้เลยนะครับนะอันเนี้ย นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่ มีการเปิดบ่อนการพนันที่ ใกล้โรงพัก โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอย่างมากก็แค่ย้ายเพราะอะไรเพราะตั๋วเด็กในนครบาล จะมีตั๋วของใครต่อของใคร พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า <coughs> กองบัญชาการตำรวจนครบาลดส.จะเป็นหน่วยชุดเฉพาะกิจในการที่นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในอดีตที่ผ่านมาเอามาใช้งานในการจับกุมนะครับบ่อนที่ไม่มีการจ่ายสวยนะอันนี้พูดให้ฟังนะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ข้อเท็จจริงสักทีนครบาลเขาจะใช้ชุดดส.หรือเขาเรียกว่าเด็กและสตรีเป็นผู้จับกุมบ่อนที่ไม่มีการจ่ายสวยหรือบ่อนที่ทำผิดกฎหมายหรือบ่อนที่มีใบสั่งมานะครับนะบางทีเจ้าของบ่อนจ้างตำรวจจับเจ้าของบ่อนอีกแห่งหนึ่งเพื่อต้องการแย่งชิงลูกค้าก็ต้องใช้ดส.พี่น้องประชาชนครับดังนั้นเนี่ยในนครบาลนะถูกจับ2บ่อนในเวลาเดียวกันบังเอิญว่ามีข่าวบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วก็มีข่าวของเด็กที่ยิงกัน ทำให้ตำรวจนครบาลห้าวหาญมากเนื่องจากว่าบ่อนในพื้นที่ของภาค1ภาค2ภาค3ภาค4ภาค5ภาค6ภาค7ภาค8ภาค9เขาปิดกันทั่วประเทศแต่นครบาลซึ่งเป็นอยู่ในใจกลางเมืองของประเทศไทยนายกเศรษฐาเราจะปราบมาเฟียได้อย่างไรนะครับพรรคภูมิใจไทยจะปราบมาเฟียได้อย่างไรในเมื่อคุณยัง กิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ผู้บังคับการศูนย์สืบนครบาล ยังมีให้มีการเปิดบ่อนการพนันโดยการกรมการปกครองฉีกหน้าภายใน1สัปดาห์ถึง2บ่อนในเวลาเดียวกัน <coughs> เห็นไหมครับพี่น้องประชาชนครับ ประเทศไทย นะตำรวจ ต้องมาหากินโดยการเปิดบ่อน เพราะว่าไม่มีงบประมาณ นะผู้ใหญ่ นะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะไม่มีงบประมาณลงมา ผู้กำกับอยากหาเงินก็ช่วงนี้เป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายนะครับนะตั้งแต่รองผบ.ตร.ลงมาจนถึงผู้ว่าการจังหวัดดังนั้นเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการวิ่งหาเงินก็ให้มีการเปิดบ่อนไฟเขียวได้ในนครบาลถึง2บ่อนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศว่า ไม่มีทางแก้ได้ถ้าหากตราบใดก็ตามถ้ายังมีเด็กนายกถ้ายังมีเด็กของผู้บัญชาการคนนั้นคนนี้ประเทศไทยก็จะมีตั๋วฝากก็จะมีนะครับการวิ่งเต้นนะแล้วก็ เปิดบ่อนยังไม่กลัวเลยผบ.ตร.คนใหม่มารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ระเบียบจัดแล้วก็เอาจริงเอาจังแต่กูไม่กลัวเพราะว่า กูอยู่ในนครบาลกูจะเปิดบ่อนนะของดินแดงก็เปิดได้ของใครก็เปิดได้ โดยตีนะโดยคนชื่อตีที่เป็นอดีตตำรวจเป็นหน้าเสือในการเก็บเงินเจ้าของบ่อนการพนันในนครบาลทุกแห่งทั่วนครบาลทั้ง88สน.พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าหน้าเสือชื่อตีใครไม่รู้จักบ้างในนครบาลนะเป็นอดีตตำรวจนะครับนะ อยากดูรูปผมมีรูปให้ดูนะครับนะ เอาไว้อยากดูเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะว่านี่คือหน้าเสือของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการเก็บ สิ่งของผิดกฎหมายทุกชนิดในนครบาลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นนะครับร้านคาราโอเกะหรือสิ่งผิดกฎหมายของเถื่อนของหนีภาษีทุกชนิดต้องผ่านตีคนเดียวนะครับพี่น้องประชาชนครับนะ